สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาผัดหน่อไม้ฝรั่งหมูกรอบ หน่อไม้ฝรั่งมีคุณค่าทางอาหารสูงมากนะคะ ถือว่าครบทางโภชนาการเลยทีเดียว ความวิเศษของเขานะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว แล้วก็มีความกรอบรสชาติดี มีทั้งวิตามินเค วิตามินบี โฟเลต และวิตามินซี วิตามิน A B1 B2 B3 และก็ B6 และก็ยังอุดมไปด้วยแร่ธาตุอย่างเช่น สังกะสี ทองแดง ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และก็ยังมีกากใยอาหารสูงด้วยนะคะ มีสารอาหารเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนประกอบกันเลยค่ะ ก็จะมีซีอิ๊วขาว และก็ซอสหอยนางรม น้ำตาล และก็น้ำมันสำหรับผัดนะคะ หมูกรอบ กระเทียม ทีนี้ก็จะนำหน่อไม้ฝรั่งไปหั่นพอประมาณเตรียมไว้นะคะ จะบอกวิธีการเลือกหน่อไม้ฝรั่ง ให้เราเลือกต้นแข็งตั้งตรงแบบนี้นะคะ และเราก็ลองหักดู ถ้าหักไม่ได้แสดงว่าหน่อไม้ฝรั่งแก่แล้วนะคะ
เนี่ยแบบเนี้ยเวลาหักแล้วมันดังเปาะ มันจะอร่อยรสชาติดี
แล้วก็ดูสีที่มันเขียวจัดๆหน่อย บางทีเลือกไม่ดีอาจจะเป็นเชื้อราก็มีนะคะ และก็ยอดตรงนี้นะคะ ต้องไม่แตก ยอดจะติดแน่นกับลำต้นแบบนี้นะคะ ค่ะ เรารู้เคล็ดลับและก็ประโยชน์กันไปแล้วนะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ นำไปล้างน้ำก่อนนะคะ แล้วก็นำมาหั่นตามชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำหมูกรอบไปทอดอีกรอบนะคะ ให้หนังหมูเขากรอบนิดนึง เสร็จแล้วตักขึ้นเลยค่ะ ทีนี้ก็เจียวกระเทียมต่อเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไปผัดค่ะ ผัดให้พอเขาสลดหน่อยนะคะ เดี๋ยวค่อยปรุงรส ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ ทีนี้ก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำตาลค่ะ ใส่น้ำลงไปให้พอขลุกขลิกค่ะ เมื่อหน่อไม้สุกแล้วก็ใส่หมูกรอบลงไปค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ปิดไฟค่ะ เสร็จแล้วตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะเมนูผัดหน่อไม้ฝรั่งวันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าชอบเมนูนี้ก็ลองทำดูนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตาม จะได้ไม่พลาดวิดีโอต่อไปด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ